หัวข้อวันนี้นะครับเราจะพูดถึงวิธีออกแบบโปรแกรมที่ช่วยในการสร้างกล้ามเนื้อ ผมสรุปมาให้ทั้งหมดนะ 5 ขั้นตอนครับเป็นวิธีที่ผมใช้ในการพัฒนากล้ามเนื้อนะครับในช่วงเพิ่มกล้ามเนื้อรวมทั้งใช้หลักบางส่วนในโปรแกรม diet ด้วยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโปรแกรมในช่วง diet รวมทั้งโปรแกรม weight training ในช่วงสร้างกล้ามเนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกันนะครับเพราะในช่วง diet แน่นอนเราก็อยากได้กล้ามเนื้อด้วยครับใครๆก็อยากได้ แต่เราต้องต่อสู้กับภาวะ catabolic เวลาเรา diet เนี่ยเราทานน้อยลงนะฮะแล้วเราเพิ่มการออกกำลังกายเพื่อลดไขมันนะครับร่างกายเกิดภาวะสลายมากกว่าสร้างนะครับถ้ามันเกิดมากเกินไปคุณจะเสียกล้ามเนื้อวิธีของเราก็คือทำยังไงก็ได้ให้เกิดภาวะ anabolic มากที่สุดเพื่อมาสู้กับภาวะ catabolic เพราะฉะนั้นโปรแกรมนะครับจะสามารถใช้ได้ทั้ง2ช่วงเลยนั่นก็คือช่วงสร้างกล้ามและก็ช่วงลดไขมันครับ จากที่เพื่อนๆเห็นนะครับในช่วงที่ผ่านมาผมก็ได้ไปประกวดนะครับล่าสุดก็จบช่วง lean และกำลังเข้าไปสู่ช่วงเพิ่มกล้ามเนื้อนะหลักข้อแรกเลยนะครับที่ผมจะแนะนำเพื่อนๆนะครับนั่นก็คือเราต้องรู้ก่อนว่าเราจะเน้นส่วนไหน ถ้าเพื่อนๆไม่มีหลักนี้ในใจไม่เป็นไรครับมันไม่มีผิดนะฮะเราก็เน้นรวมๆขึ้นมาครับเพิ่มทั้งตัวนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะเจาะลึกในข้อที่2นะครับว่าแล้วมันจะเริ่มจากอะไรนะ ซึ่งจริงๆหลักนี้นะครับมันจะต้องเป็น intermediate และก็ระดับ advanced ขึ้นไปหมายความว่าคุณจะต้องมีกล้ามเนื้อขึ้นมาระดับหนึ่งแล้ว เราถึงจะบอกได้เฮ้ยไอ้นี่อกด้อยเว้ยอ้าวคือมันต้องมีกล้ามเนื้อแล้วระดับหนึ่งนึกออกใช่ไหมครับคือเล่นมาแล้วระดับหนึ่งเราถึงจะเห็นว่าไอ้มัดนี้มันช้ากว่ามัดอื่นเว้ยเราเล่นมาสักพักหนึ่งอย่างผมเนี่ยก็จะเป็น หัวไหล่นะครับเนี่ยหัวไหล่อย่างที่รู้กันคือถ้าเป็นแบบคุณไปแบบ natural ไม่มีตัวช่วยเลยเนี่ยมันขึ้นยากมากอยู่แล้วนะครับผมก็ต้องหาวิธีเฮ้ยทำยังไงมันถึงจะโตให้ได้มากที่สุดเล่นในช่วงกินเยอะไหมเพิ่มเซตไหมเดี๋ยวเราจะลงลึกต่อไปนะสรุปก็คือคุณจะเน้นส่วนไหนนะครับเหมาะกับคนที่เล่นมาระดับหนึ่งแล้วแต่ถ้าคุณเพิ่งเริ่มต้นนะครับก็เน้นรวมๆขึ้นมาก่อนเลยนะรู้เป้าหมายตัวเองก่อนนะครับอย่างจบงานในช่วงล่าสุดเนี่ยผมรู้แล้วเฮ้ยเราจะเน้นเพิ่มอกไว้เราจะเน้นเพิ่มไหล่แต่ขาเราไม่เน้นแล้วนะครับเนี่ยเรามีเป้าหมายตรงนี้ก่อนนะครับและนำไปสู่ข้อที่2ครับ เราจะต้องออกแบบจำนวนเซตให้เหมาะสมจำนวนเซตที่เหมาะสมในการสร้างกล้ามงานวิจัยก็ระบุคร่าวๆนะครับใช้คำว่าคร่าวๆอยู่ระหว่าง 20-30 เซตต่อกล้ามเนื้อต่อสัปดาห์โอเคเราก็ได้มาแล้วนะครับว่าเฮ้ยเราจะเล่นอกเท่านี้ 20-30 เซตเราจะเล่นหลังเท่านี้ 20-30 เซตส่วนไหนเราไม่เน้นแล้วจากข้อ1ถูกไหมเราต้องวางแผนก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นมือใหม่เน้นทุกส่วน แต่ถ้าคุณมีกล้ามเนื้อระดับหนึ่งแล้วนะคุณจะมาเน้นทุกส่วนให้มันโตขึ้นพร้อมกัน มันจะทำได้แต่ยากครับหนึ่งเลยความล้าความเครียดคนที่เขามีกล้ามเนื้อเยอะแล้วเขาต้องใช้น้ำหนักในการเล่นเยอะนะโหลดข้อต่อเยอะโหลดระบบประสาทสั่งการโหลดร่างกายเยอะมากเพราะฉะนั้นเขาอาจจะมีช่วงที่ กล้ามเนื้อมัดนี้ถูกพัก กล้ามเนื้อมัดนี้ถูกพัฒนาจะมีการ cycling หมุนเวียน หรือ periodization สับเปลี่ยนกันไปนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นมือใหม่ ใช้เพิ่มเซตทุกส่วนเลยครับ ขึ้นมารวมๆก่อน จำนวนเซตอยู่ที่ 20-30 เซตต่อกล้ามเนื้อต่อสัปดาห์ครับ และส่วนไหนที่ไม่เน้นนะครับ คงที่ไว้ที่ประมาณ 10 ถึง 15 เซตต่อกล้ามเนื้อต่อสัปดาห์นะเพื่อนๆก็ลงมาเลยนี่กล้ามอกกล้ามหลังนะกล้ามขา จดลงมาเลยครับใส่กระดาษถ้าเกิดใครไม่มีคอมพิวเตอร์ก็เขียนคร่าวๆออกมานะครับแล้วก็ใส่จำนวนเซตเข้าไปจำนวนเซตในกล้ามเนื้อมัดไหนที่เราไม่เน้นนะครับก็ใส่ไว้ 10-15 เซตก็พอนะ ต่อมาครับ step ข้อที่3นะครับเราจะทำการแบ่งจำนวนวันในการ train ฮะเราจะออกแบบแล้วโอเคไออกที่ว่า30เซตเนี่ยเราจะเล่นวันเดียว30เซตไหม หรือเราจะแบ่ง 2-3 วันดีถ้าเราอิงจากงานวิจัยล่าสุดนะครับก็จะพบว่าการกระจายวันนะครับเผลอๆจะให้ผลดีกว่าด้วยซ้ำนะครับเพราะหนึ่งเลยลองนึกดูง่ายๆนะครับคุณเอา30เซตไปอัดกันในวันเดียวกับกระจาย15เซต2วันคิดว่าแบบไหนจะเล่นได้มีประสิทธิภาพมากกว่าแน่นอนว่าไอ้เซตที่28 29เซตที่30เนี่ยเราแรงหมดแล้วนะครับประสิทธิภาพในการโฟกัสก็แทบไม่มีแล้วการกระจายวันให้ผลดีกว่าแต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดคุณกระจายวันเยอะเกินไปแบบ30เซตเล่นมันทุกวันเลย6วันวันละ5เซตดีไหม มันก็อาจจะดีนะครับแต่ในระยะยาวนะครับคนที่เขามีกล้ามเนื้อเยอะๆนะมันจะไม่เหมาะ1เพราะเขาต้องใช้น้ำหนักเยอะการไปทำแบบนั้นกล้ามเนื้อคุณอาจจะฟื้นตัวทันแต่เส้นเอ็นมันฟื้นตัวไม่ทันแล้วมันจะเสี่ยงบาดเจ็บนะครับเพราะฉะนั้นดีที่สุดนะครับความถี่ผมแนะนำว่ากล้ามเนื้อมัดใหญ่นะ2-3 ต่อสัปดาห์กล้ามเนื้อมัดเล็กคุณอาจจะได้2-4 ต่อสัปดาห์ยกตัวอย่างครับกล้ามเนื้ออกเนี่ยผมอาจจะเล่น 2-3 วันต่อสัปดาห์ในขณะที่กล้ามเนื้อแขนผมอาจจะเล่น4 วันต่อสัปดาห์ถ้าผมเน้นแต่ช่วงที่ผ่านมา ผมไม่เน้นแล้วนะครับผมไม่เน้นแขนแล้วนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะ over develop แล้วมันจะนำหน้าส่วนอื่นนะครับอันนี้ผมก็มีเป้าหมายของผมแต่ถ้าใครต้องการโตรวมๆตามเป้าหมายที่เรากำหนดในข้อ1นะครับก็ เพิ่มเซตนะครับคำนวณมาทุกส่วนเลย ออกแบบความจำนวนเซต และความถี่นะครับแล้วก็จดลงมาเราจะเล่นวันไหนบ้างนะครับ หลังจากนั้นฮะเราลงเลยครับคุณสะดวกเล่นกี่วันสมมุติสะดวกจันทร์ถึงศุกร์นะครับแล้วก็เขียนมา5วันนะครับแล้วเอาที่เราจดเมื่อกี้ฮะใส่ลงมาเราจะเล่นวันไหนบ้างส่วนไหนที่เราต้องการเน้นใส่ไปวันแรกครับเพราะหลังวันพักเราจะมีพลังงานในการเล่นมากที่สุด มีความสดชื่นมากที่สุดนะครับแล้วก็ส่วนนั้นจะโตได้ดีมากที่สุดว่าวันพักปุ๊บร่างกายได้ recovery เก็บไกลโคเจนมาเต็มและพร้อมที่จะออกแรงกล้ามเนื้อที่เล่นหลังวันพักจึงมักจะพัฒนาได้ดีที่สุดแต่เหมือนเดิมครับถ้าเกิดว่าคุณไม่มีส่วนไหนเน้นเป็นพิเศษนะครับก็วนขึ้นมาเลยฮะอาจจะอกบ้างนะครับอาจจะขาบ้างนะครับไม่ซีเรียส step ต่อมานั่นคือการออกแบบจำนวนครั้งแน่นอนครับถ้าใครติดตามผมก็จะทราบดีว่าผมเคยสอนแล้วเล่นยังไงก็ได้ครับ6ถึง30 ทีน้ำหนักที่คุณเลือกมาครับถ้ามันทำได้6ถึง30 ครั้งแล้วหมดแรงมันโตหมดครับแต่ถ้าอิงจากทฤษฎีจริงๆนะครับก็เขาจะบอกว่าการกระตุ้นเนี่ยมันควรจะมีการผสมผสานนะครับหลากหลายอย่างน้อย 1-2 ฟังก์ชันขึ้นไปฟังก์ชันหนึ่งมีอะไรบ้างเช่นเขาเรียกว่า mechanical tension การที่กล้ามเนื้อจะรับรู้ถึงโหลดหนักๆเนี่ยมันจะต้องใช้น้ำหนักที่เยอะหน่อยหมายความว่า 6-10 ครั้งแล้วหมดแรงเนี่ยคุณก็จะได้ประโยชน์ของเรื่องกลไก mechanical tension นะครับและถ้าเราลงช้าๆ control นะครับเกร็งต้านที่จังหวะกล้ามเนื้อยืดออก ซึ่งเป็นจังหวะที่สำคัญมากในการกระตุ้นการเจริญเติบโตของกล้ามเนื้อเราก็จะได้ในกลไกที่เรียกว่า muscle damage และถ้าเราเล่นจำนวนครั้งสูงๆนะครับเกิดมีการปั๊มเลือดไปที่กล้ามเนื้อเยอะๆมันก็จะเป็นกลไกที่เราเรียกว่า metabolic adaptation นะครับดีที่สุดก็ผสมผสานกลไกทั้งหมดเข้าด้วยกันในโปรแกรมนะครับซึ่งตรงนี้เพื่อนๆก็ต้องลองไปออกแบบดูว่าเฮ้ยท่านี้เราจะใช้กี่ครั้งนะครับแต่ถ้าผมแนะนำนะโดยทั่วไปพวกท่า compound movement เนี่ยผมก็จะเน้นจำนวนครั้งที่มันต่ำลงหน่อยนะครับน้ำหนักเยอะหน่อยส่วนท่า isolation นะครับพวกเล่นกล้ามแขนพวกเล่นไหล่ข้างพวกเล่นน่องเล่นกล้ามท้องอะไรพวกนี้ผมก็จะลดน้ำหนักลงและใช้จำนวนครั้งให้สูงขึ้นหน่อยซึ่งตรงนี้เพื่อนๆก็ต้องไปออกแบบด้วยตัวเองนะครับ และมาสู่ step ต่อมาครับหลังจากเราออกแบบโปรแกรมเสร็จสมบูรณ์และของเรานะเราพร้อมและเราก็เล่นไปแต่เราจะใช้โปรแกรมนี้ได้นานเท่าไหร่ล่ะเราจะทำไม่ได้ตลอดไหมคำตอบคือไม่ได้แน่นอนร่างกายมันจะชินเปลี่ยนโปรแกรมมันทุกอาทิตย์เลยดีไหม คำตอบคืองานวิจัยนะครับเขาก็บอกว่าเวลาเราเล่นอยู่มุมเดิมไปสักพักหนึ่งร่างกายมันถึงจะพัฒนาเขาเรียกว่านิวเคลียสขึ้นมานะครับซึ่งเจ้านิวเคลียสนี่แหละครับเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ เกิด muscle memory อยู่ข้างในและเป็นองค์ประกอบที่ทำให้กล้ามเนื้อพัฒนาได้มากยิ่งขึ้นนะครับหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมก็แนะนำว่าควรจะอยู่กับท่าเดิมสักระยะหนึ่งนะครับให้ร่างกายมันได้ปรับตัวในมุมนั้นได้เต็มที่ก่อนแล้วมันก็จะวัดผลได้ด้วยเฮ้ยคุณพัฒนาหรือเปล่าถูกไหมไม่ใช่เปลี่ยนมันทุกอาทิตย์เลยนะแนะนำว่าอยู่กับท่าเดิมนะครับประมาณ4สัปดาห์บวกลบ และพยายามเพิ่มเซต เพิ่มน้ำหนักตอนแรกผมบอกให้กำหนด 20-30 เซตใช่ไหม ผ่านไปสัก 2 อาทิตย์ เราอาจจะเพิ่มจำนวนเซตอีกสักเล็กน้อยก็ได้นะครับแล้วก็พยายามเพิ่มน้ำหนักให้ได้ทุกๆ สัปดาห์ ถ้าเป็นไปได้ ส่วนท่าไหนถ้ามันเพิ่มไม่ได้ เราก็เพิ่มจำนวนครั้งเอานะครับ ซึ่งงานวิจัยก็บอกว่ามันสามารถพัฒนากล้ามเนื้อได้ เช่นกันครับ และนี่ก็เป็นหลักที่ผมใช้และผมก็สอนนักเรียนในคอร์สออนไลน์เหมือนกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่รู้จะออกแบบโปรแกรมให้ตัวเองยังไงนะครับนี่ฮะมาเจอกันได้ครับในคอร์สออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นคอร์สเน้น lean พร้อมสร้างกล้ามคอร์สซิกแพค คอร์สจัดโปรแกรมโคตรเทพนะครับที่ผมจะออกแบบโปรแกรมนะครับให้กับเพื่อนๆตามเป้าหมายแต่ละคนเลย ตรงไหนสงสัยปรึกษาพูดคุยกับผมทางไลน์นะครับตรวจฟอร์มตรวจการบ้าน ผ่านไลน์มีบทเรียนให้ฟังในกลุ่มลับ Facebook ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักกันเข้ามาได้เลย หรือถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าเล่นเองนะครับ มันยังไม่โดนจัดฟอร์มไม่ถูกตอนนี้ก็ถ้าเป็นเรื่องของการ train ส่วนตัวเจอกับผมเลย1-1นะครับ ก็จะมีคิวว่างเป็นบางช่วงนะครับ สามารถทักกันเข้ามาเพื่อเช็ครายละเอียดได้เลยนะครับ มีโปรโมชั่นเหมือนกันนะครับ 10 ครั้งนะครับ ถ้าเป็นที่ฟิตเนสที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับ คือ Get Fit Fitness เนี่ย ตอนนี้จะเป็นโปรโมชั่นนะครับ 10 ครั้งอยู่ที่ 10,000 จาก 16,000 เท่านั้นนะครับ คิวจำนวนจำกัด ถ้าใครสนใจเนี่ยก็เช็คคิวทางช่องทางนี้ได้เลยนะครับ อยากให้ผมทำคลิปแนวไหนเพิ่มเติม สงสัยตรงไหน คอมเมนต์กันมาข้างล่างนะครับ อย่าลืมเปิดการแจ้งเตือน Facebook YouTube ไปด้วยนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ